สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามมินทราธิราชบรมราชบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่นะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่ครับท่าน เพราะว่าผมอยู่กับเหรียญมาเยอะครับมันก็เลยเจอบ่อยๆอยู่ แต่ถ้าเหรียญสภาพดีๆแบบนี้ผมเก็บครับ แต่ถ้าสภาพไม่ค่อยดีผมก็จะไม่เก็บครับท่านทำการล้างเรียบร้อยแล้วเก็บใส่ ตลับ ไว้เลยนะครับเพราะว่า ผมก็เก็บมัน4 ปีกว่าๆแล้วนะครับท่านพอจะมีที่สวยๆอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับแต่ละพ.ศ.ที่ผ่านมานะครับท่าน นี่ครับมาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดชครับตัวหนังสือก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับดูยังไงเพราะมันเป็น พระเศียรใหญ่ตัวหนังสือจะบางนิดนึงครับภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 ครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างครับเป็นความสะอาดอะไรนะครับ ส่วนบรมรูปพระองค์ท่านครับนี่ครับก็เห็นใสเจ้าอยู่กับสวยงามไม่เบานะครับเนี่ยเราทำการล้างแล้วจะใสวิ่งกว่านี้ครับ มาดูขอบเฟืองสลับเรียบครับเนี่ย ดีมากเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับที่ผลิตใหม่ๆนี่เองครับ เพราะว่าเป็น แล้วด้านหลังครับประเทศไทย แล้วก็อักษรบิวพ.ศ. 2551ครับท่าน ตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ ส่วนล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ ปกติ เหรียญ10 บาทที่ผลิตใหม่พระเศียรใหญ่เนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นครับแต่ตรงนี้ไม่ล้นครับเห็นเหมือนกับรอยขีด อะไรบางอย่างไว้ท่านสังเกตดูดีนะครับตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับ ปากกาก็ไม่ได้เปิดออกมานี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ สังเกตดูครับนี่แหละครับ ที่สมบูรณ์แบบครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดูตรงนี้ครับที่รอยนูนนี้ครับรอยนูนนี้ครับ เห็นชัดเจนเลยครับแบบนี้ อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับไปทำการล้างเรียบร้อยแล้วเก็บไว้เลยนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2551 เนี่ย พระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับผลิตอยู่ที่ ไม่เยอะนะครับแค่18 ล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะครับท่าน นี่ครับ แบบใหม่นี้คือ10ผลิตอยู่ที่18,450,000 เหรียญเองนะครับท่าน18 ล้านเศษๆเองนะครับท่าน แต่สำหรับแบบเก่าคือพระเศียรเล็กนั้นผลิตอยู่ที่179,165,360 เหรียญนะครับท่าน แต่พระเศียรใหญ่นี่ ราคาไปไกลกว่าแล้วครับพูดง่ายๆก็คือ UNC 250 ถึง 300 แล้วนะครับท่านสำหรับ ปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับ